คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาไม่เหมาะสม วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม
สวัสดีครับทุกคนมาติดตามโปรแกรมฟุตบอลนะครับค่ำคืนนี้ 25 สิงหาคม 2564 นะฮะเดี๋ยวมาติดตามกันหน่อยแล้วกันนะครับโปรแกรมมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับสำหรับฟุตบอลคืนนี้ ก็ หลักๆเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะครับก็มีเกม J League ด้วยนะฮะกลางสัปดาห์มีเหมือนกันนะครับวันพุธแบบนี้คอนซาโดเลซัปโปโลเจอกับนางโงย่าแกมปัสนะฮะแล้วก็โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเจอกับซังกันโทสึด้วยนะฮะมี2ทีมจาก ที่มีนักเตะไทยนะครับลงสนามนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าสนใจนะฮะรวมไปถึงเกม ฟุตบอล เคลีกด้วยนะครับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์เนี่ยก็น่าสนใจนะว่านิสสัสลักจะมีชื่อหรือเปล่านะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกด้วยคืนนี้จะมีอีก3คู่นะครับคิกออฟตี 2ทั้ง3คู่เลยนะฮะแล้วก็ศึกคาราบาวครับของอังกฤษนะครับฟุตบอลถ้วยนิวคาสเซิลนะฮะมีโปรแกรมเซาท์แฮมป์ตันอาร์เซนอลนะมีโปรแกรมนะครับก็น่าสนใจหมดนะครับโอ้โหฟุตบอลเยอะครับลีกเล็กๆลีกรองๆก็ยังมีให้ได้ลุ้นให้ได้เลือกเชียร์กันอยู่นะครับแต่ว่าคู่ทีเด็ดบวก10ที่จะหยิบยกมาฝากทุกคนเนี่ยผมยังโฟกัสไปที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบคัดเลือก รอบนี้นะฮะซึ่ง คู่ที่จะเป็นทีเด็ดบวก10ให้กับทุกคนผมเลือกคู่นี้ครับบรอนบี้เล่นในบ้านเจอกับเรดบูลซัลซ์บวร์ก คิกออฟตอนตี 2ทุกคนนะครับมันน่าสนใจตรงไหนอ่ะเดี๋ยวมาว่ากันนะครับคือแฮนดิแคปเปิดออกมาเนี่ยเป็นผู้มาเยือนอย่างซัลซ์บวร์กนะครับบุกมาเหนือกว่าบรอนบี้1ประตูเลยนะครับ คือต้องยิงเม็ด2นะถึงจะได้เฮนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายเหมือนกันแล้วก็เรทจ่ายอยู่ที่ 0.99 โอ้ก็เกือบเต็มเหมือนกันนะฮะ ได้ 0.99 เนี่ยนะครับแล้วก็อีกเรทนึงเนี่ยอันนี้ขยับขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับเป็นเรดบูลซัลซ์บวร์กที่ต่อ1ลูกควบ1ลูกครึ่งนะครับจ่ายเต็มนะสำหรับเรทนี้แล้วก็อีก1เรทนะครับเรดบูลซัลซ์บวร์กต่อ ครึ่งควบลูกนี้ก็ยิง1ประตูก็เพียงพอได้เฮแต่ก็จะเฮแบบเบาๆเฮไม่เต็มนะฮะ เฮแบบครึ่งครึ่งกลางๆอะไรแบบนี้นะฮะต้องลุ้นเม็ดที่2ถึงจะได้เฮแบบเต็มๆนะครับเรทนี้จ่ายอยู่ที่ 0.70 นะครับนะ3เรทปรากฏว่าผู้มาเยือนอย่างเรดบูลซัลซ์บวร์กเหนือกว่าหมดเลยน่าสนใจนะน่าสนใจนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งแบบก็คือ score over ยิงสูงนะครับสูงต่ำมี3ประตูนะฮะมี2ลูกครึ่งควบ3แล้วก็3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับเปิดให้เป็นทางเลือกให้กับทุกคนนะครับแล้วส่วนตรงนี้ก็เชียร์บรอนบี้ชนะนะครับจ่าย 5.20 เชียร์ ซอบวกชนะจ่าย 1.56 แล้วก็มุมเสมอจ่ายอยู่ที่ 4.00 อันนี้ที่90 นาทีนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเลขคี่เลขคู่นะผลการแข่งขันรวมกัน2ฝั่ง90 นาทีจบเลขคี่จ่าย 0.99 จบเลขคู่จ่าย 0.93 เปิดเป็นทางเลือกให้กับทุกคนด้วย นะครับขยับมาดูครึ่งแรกกันหน่อยครึ่งแรกเปิดออกมานะครับยังเป็นซอบวกที่เหนือกว่าครึ่งลูกนะครับบังคับชนะในครึ่งแรกแล้วจ่ายดีด้วยครับทุกคนจ่ายเต็มเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเลทก็คือต่อปอนะต่อเสมอครบครึ่งนะครับก็คือฝั่งเรสบูซาบวกนั่นแหละที่เหนือกว่านะครับส่วนสกอร์โอเวอร์ในครึ่งแรกเนี่ยก็จะมี1ลูกควบ1ลูกครึ่ง แล้วก็อีก1เลทก็คือ1ลูกครึ่ง นะครับลุ้นเม็ด2ยิงรวมกัน2ฝั่งในครึ่งแรกก็เดี๋ยวมาพิจารณาดูนะครับว่ามันจะยิงกันหรือเปล่านะครับแล้วก็ครึ่งแรกถ้าเชียร์บรอนบี้ชนะเนี่ยจ่าย 5.20 เชียร์ซาบวกชนะจ่าย 2.08 แล้วก็ มุมเสมอเนี่ยจ่ายที่ 2.43 ดูจาก rate นะครับเปิดออกมาเนี่ยค่อนข้างเทไปทางฝั่งเรดบูลซาบวกชัดเจนเลยนะว่าเหนือกว่าค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าสนใจมากว่าทำไม rate ถึงเปิดมาแบบนี้ ทีนี้เราก็เลยมาดูตรงนี้นะครับคือเกมแรกที่บ้านของซาบวกเฉือนมาด้วยนะฮะเฉือนชนะมา 2-1 แต่ทุกคนมาดูผลงานของ ฝั่งบรอนบี้เนี่ยไม่ดีเอาซะเลยนะครับเอาจริงๆในศึกซุปเปอร์ลีกของเดนมาร์กเนี่ยพวกเขาก็ผลงานไม่ดีนะฮะ ถ้าดูตารางคะแนนเนี่ยอยู่อันดับที่9ใช่ไหมลงไป6นัดนะครับ เก็บได้4คะแนนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ผลงานภาพรวมดู5เกมหลังสุดนะครับไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ2แล้วก็แพ้ไปถึง3ผลงานย่ำแย่มากสำหรับบรอนบี้แล้วดูดิมันต่างกับ เรดบูลซาบวกแบบชัดเจนเลยนะครับก็คือซาบวกเนี่ย5เกมดูดิเขียวอือมาเลยนะครับก็คือชนะรวดนะฮะ ไม่แพ้ให้กับใครเลย5เกมหลังสุดแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ชนะคู่แข่งมาได้ด้วยในเกมลีก นะครับแล้วก็เกมนัดแรกในบ้านก็ชนะบรอนบี้มา 2-1 ผลงานดูถือว่า มันชัดเจนเลยว่าซาบวกเหนือกว่านะครับซึ่งก็ไม่แปลกที่เลทจะเปิดให้พวกเขาเหนือกว่าในเกมค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็บวกกับเกมแรกที่ เอาชนะมาได้ก่อนด้วยนะครับซึ่งดูจากสถานการณ์แล้วนะทุกคนผมคิดว่าบรอนบี้ยังไงเนี่ย ถ้าคือพวกเขาก็ไม่มีอะไรจะเสียนะอาจจะต้องแบบเปิดเยอะหน่อยเพื่อหวังจะต้องมี1ประตูให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็มาลุ้นลูกที่2นะครับอะไรแบบเนี้ยแต่ มันจะไปเข้าทางของเรดบูลซาบวกสิผมมองแบบนี้และอีกอย่างนึงเนี่ยผมว่าสมาธิของบรอนบี้มันอาจจะต้องโฟกัสหลายจุดด้วยเกมลีกกับผลงานไม่ดีไหนจะมาเกมนี้ก็ต้องการประตูยิงเพื่อจะเอาชนะเพื่อจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้บรอนบี้โจทย์หนักมากนะครับซึ่งผมก็มองว่ามันจะไปเข้าทางของเรดบูลซาบวกถ้าเกิดว่าเปิดแผลแรกได้นะรับแน่นๆเล่นรัดกลุ่มลอตโต้ซึ่งพื้นที่หลังบ้านของบรอนบี้มีแน่ๆถ้าซาบวกปิดบัญชีในประตูแรกมาไวโอกาสไหลเม็ด2เนี่ยผมว่ามีเพราะฉะนั้นนะครับทีเด็ดบวก10ของผมจัดไปเลยครับตามลุ้นตามเชียร์เรดบูลซาบวกจะพาทุกคนได้เฮสำหรับค่ำคืนนี้แน่นอนครับ และอย่าลืมครับทุกคนลังเลมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ